เป็นผู้นำ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นคนที่อยากดูแลทุกคน หรือเป็นแชมป์ร่วมสร้างอนาคตไปกับเรา
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ที่สุดแห่งฝั่งธน มหาวิทยาลัยกว้างขวาง ร่มรื่น พร้อมต้อนรับทุกคนที่มีความฝันสู่การเป็นมืออาชีพ ต่อยอดในอนาคต
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เราผลิตนักศึกษาทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกนะคะ มีสาขาวิชาครอบคลุมในทุกสาขาวิชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในด้านของสายสังคมศาสตร์ สายวิทยาศาสตร์ สายเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยนะคะ เอ่อ เราเปิดทั้งคณะทันตแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ เป็นศูนย์รวมขององค์ความรู้นะคะ ก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเราก็ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ต้องบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เราสร้างมืออาชีพ
กลุ่มคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ได้รับการรับรองจากแพทยสภา และระดับนานาชาติจาก World Federation คณะทันตแพทยศาสตร์ มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ความสามารถ และมีทักษะการทำงานกับเทคโนโลยีทางทันตกรรมสมัยใหม่ คณะพยาบาลศาสตร์ พร้อมต้อนรับนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ ด้วยหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตที่ได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลซึ่งนักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง คณะสาธารณสุขศาสตร์ ศาสตร์แห่งการปกป้องสุขภาพประชาชน ที่สุดแห่งการรู้ลึก รู้จริง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา ทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่สนใจด้านพละศึกษาและกีฬา มุ่งสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพ กลุ่มคณะดนตรีและศิลปะ คณะนิเทศศาสตร์ มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติงานจริงในความดูแลของบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อต่อยอดไปสู่มืออาชีพ คณะศิลปกรรมศาสตร์ พร้อมเปิดกว้างทางความคิดแบบไร้ขีดจำกัด มุ่งเน้นให้นักศึกษาค้นหาตัวตน ด้วยแนวคิดที่ไร้กรอบ ให้อิสระเสรี คณะดุริยางคศาสตร์ สอนปฏิบัติทั้งดนตรีไทย ดนตรีตะวันตก วิศวกรรมดนตรี ธุรกิจดนตรี การประพันธ์เพลง ดนตรีชาติพันธุ์ และดนตรีศึกษา กลุ่มมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ สร้างบัณฑิต ผลิตผู้นำ เลิศล้ำวิชาการ บริหารสังคม อุดมคุณธรรม คณะนิติศาสตร์ มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ยึดมั่นความถูกต้อง รู้ทันกฎหมายยุคใหม่ คณะศึกษาศาสตร์ พร้อมต้อนรับว่าที่คุณครูเข้าเรียน เตรียมพร้อมเป็นครูยุคใหม่ เพียบพร้อมจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพครุสภา เติมเต็มศักยภาพความเป็นครูมืออาชีพ ให้มีความรู้ในเนื้อหา ผนวกวิธีสอน คณะศิลปศาสตร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนใช้ภาษาได้อย่างคล่องแคล่ว เพื่อประกอบอาชีพที่หลากหลาย ได้ฝึกปฏิบัติงานในสถานการณ์จริง เพื่อตอบโจทย์สายงานด้านอุตสาหกรรมบริการ และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว คณะบัญชี คณะยอดนิยมที่นักศึกษายุคใหม่ไม่ควรพลาด เป็นที่ต้องการของทุกองค์กร คณะบริหารธุรกิจ เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎี และมุ่งเน้นสื่อการเรียนการสอนเพื่อตอบโจทย์ทุกธุรกิจในหลากหลายรูปแบบ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เน้นการสอนการคิดอย่างเป็นระบบ มาพร้อมการสอนที่นำเทคโนโลยีภาคอุตสาหกรรมมาเป็นสื่อการสอน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สู่การใช้งานจริง เน้นการปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษา พร้อมผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปรับใช้สังคมในภาคส่วนต่างๆ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เน้นสอนองค์ความรู้และทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ และด้านเทคโนโลยี รวมไปถึงหลักสูตรที่ได้เรียนรู้ทักษะการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล ผสานกับมุมมองทางศิลปะ และการใช้เทคโนโลยีที่เฉพาะด้าน สถาบันการศึกษาทางไกล การเรียนแบบไร้ขอบเขต เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เลือกเรียนในเวลาที่สะดวก ไม่กระทบกับงานประจำ กับระบบการเรียนที่เป็นมืออาชีพ ทันสมัย มหาวิทยาลัย กรุงเทพธนบุรี มหาวิทยาลัยสร้างมืออาชีพของคนยุคใหม่ We are professional สมัครเลย